แต่พอมา นับตั้งแต่มีเหตุการณ์วิกฤตของบ้านเมือง การจัดการต่างๆนานาก็จะสามารถทำให้เราสำนึกได้ว่า เรามีค่าเพียงแค่ขอทานเท่านั้น แล้วมันคืบคลานไปไม่ใช่แค่เฉพาะศิลปินที่อยู่ในสถานะเหมือนขอทานอยู่ตอนนี้ นักดนตรีทั้งหมดเรียกได้ว่าจัดอยู่ในหมวดของขอทานได้เลยนะปัจจุบัน เพราะ ไม่ได้มีการเห็นคุณค่าใดๆทั้งสิ้น นึกอยากประกาศให้หยุดก็หยุด การเยียวยาไม่เกิด สวัสดิการไม่เคยมี แล้วมันคืบคลานไปถึงประชาชนคนทั่วไป ไม่ว่าจะสาขาอาชีพไหน แม่ค้าที่ขายตามรถเข็น ก็ถูก กระทำเหมือนเป็นขอทานไปแล้ว โดยที่หลายๆคนยังไม่ได้เข้าใจว่าตัวเอง ถูกจัดไปไว้อยู่ในประเภทนั้นไปแล้ว เราเองเราไม่ได้รู้สึกว่าตัวเราเป็นขอทานนะ เรายังรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เรามีสิทธิ์ คิดได้ รู้สึกได้ และเราก็ยังพูดได้ แม้ในประเทศที่ ที่เราบอกว่าเราเป็นประชาธิปไตย แต่ความเป็นจริงแล้วพอพูดขึ้นมาหรือท้วงติงอะไรกันขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเจอกฎหมายดุลพินิจ เป็นกฎหมายที่เราตื่นตาตื่นใจมากครับ วันนี้เรา มีความกลัวสูง <laughs> ในการพูด จะบอกว่า อยากจะประเด็นเอาประเด็นเรื่องนี้มาพูดอาจจะไม่ถึงเวลาที่ตามกำหนดแต่ว่าเอาแค่ตามประเด็นแล้วกันเนาะ ใครที่มองเห็นว่าสิ่งที่เราเดินไปทุกจุดไม่ว่าจะเป็นเวทีนี้เวทีไหน เขาชอบปรามาสเราว่าเราเป็นพวกแก่แล้ว กะโหลกกะลา แต่จะบอกบอกว่ากะโหลกกะลาใบนี้ยังพอมีบางอย่างอยู่ในกะโหลกอยู่บ้าง ซึ่งแตกต่างจากคนที่แก่กะโหลกกะลาแล้วมีดุลพินิจใช้ทุกอย่างตามดุลพินิจกฎหมายก็ว่ากันด้วยตามดุลพินิจเดี๋ยวขอยกตัวอย่างนะฮะ เขาบอกบอกว่าคนไทย ต้องเข้าใจกฎหมายไม่จำเป็นต้องยึดหลักใดๆ เพราะที่ไทยใช้กันอยู่ ใช้ตามดุลพินิจ ดังนั้นเราจะเห็นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ เกิดขึ้นมาตามดุลพินิจทั้งสิ้น คนที่ออกมาท้วงติงว่าการทำงานเริ่มผิดเป้าแล้วนะ การทำงานเริ่มแย่แล้วนะ การทำงานนั้นทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำกลุ่มคนบางกลุ่มได้ประโยชน์กลุ่มคนบางกลุ่มไม่ได้ประโยชน์ กลับกลายเป็นว่า ถูกตาหน้าว่าเป็นพวก ชังชาติ นั่นก็มาจากการใช้ดุลพินิจ เป็นดุลพินิจของตัวคนที่มองเข้ามาโดยไม่ได้หาเหตุเลยว่าความเหมาะสมที่มันควรจะ ควรจะใช้คืออะไรควรจะบอกคืออะไร ควรจะตาหน้าว่าอะไร ทุกคนใช้ดุลพินิจทั้งสิ้น กฎหมายใช้ดุลพินิจ จะทำให้ใครผิดก็ได้จะทำให้ใครถูกก็ได้ ดุลพินิจเหล่านี้เรามองว่าต่อไปในอนาคตดุลพินิจมันจะเป็นการทำลายทุกอย่าง คุณ ทั้งคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารประเทศตอนนี้ ข้าราชการ ไม่ว่าหน่วยใดทั้งสิ้น หรือแม้แต่ประชาชนที่เป็นกองเชียร์ ทุกคนล้วนแต่มองทุกอย่างตามดุลพินิจของตัวเองทั้งนั้นเลย มันไม่ได้อยู่บนดุลพินิจของเหตุและผล หรือความเหมาะสม มันเป็นดุลพินิจของความเข้าใจของตัวเองจากชุดความรู้ชุดความเข้าใจที่ได้สั่งสมกันมาชุดความเชื่อด้วยซ้ำมันไม่ได้อยู่บนพินิจบนพินิจของความเป็นจริงมันไม่ได้อยู่ในบนดุลพินิจของของการที่เรา สร้างกฎเกณฑ์เพื่ออยู่ร่วมกันแบบผาสุก มันก็จะเกิดการไม่ผาสุกเกิดขึ้น ดุลพินิจที่ทำลายจริยธรรมไปแล้ว หลายๆคนเห็นแล้วตามข่าวคุณยาก็ตามข่าวเป็นประชาชนคนหนึ่งตามข่าว ดุลพินิจที่เห็นว่าสิ่งไม่ดีกลับกลายเป็นสิ่งดีได้ ของดีๆกลับกลายเป็นของเลวร้ายได้ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณจะมาสอนใครอ่ะคุณจะมาบอกสุกัญญาบอกสุกัญญา สิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำเพราะเราเชื่อว่าเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้เราจะเชื่อคุณได้ยังไงคุณจะมาบอกให้เราทำนู่นทำนี่ตามดุลพินิจของคุณได้อย่างไร ในเมื่อใบเสร็จมันออกมาแล้วว่าดุลพินิจของคุณมันทำให้ขาวเป็นดำดำเป็นขาวได้ คุณจะบอกลูกเรายังไง คุณจะบอกหลานเรายังไง คุณจะสอนเด็กๆยุคใหม่ได้ยังไง ถ้าคุณใช้ดุลพินิจตามดุลพินิจของคุณน่ะ คุณจะบอกให้เด็กเคารพกฎหมาย ต่อไปก็คงไม่มีเพราะว่าเด็กๆก็จะบอกว่าเมื่อคุณใช้ดุลพินิจของคุณเราก็ใช้ดุลพินิจของเราดังนั้นมันเลยเกิดปัญหาว่ามันเลยเกิดเหตุการณ์ กลุ่มอยากย้ายประเทศ เนื่องจากพวกเขาเห็นว่าดุลพินิจของคนแก่ๆ ที่สั่งสมหรือสร้างอยู่ตอนนี้ มันเป็นดุลพินิจส่วนตัวมันเป็นดุลพินิจของการเห็นแก่ตัวมันเป็นดุลพินิจเพื่อผลประโยชน์ของพวกพ้องเท่านั้น ดังนั้นเขาเลยไม่อยากจะอยู่เพราะเขาไม่อยากจะเดินอยู่บนดุลพินิจของคุณที่มันไม่ถูก จะไปด่าคนรุ่นใหม่เราก็ว่าไม่น่าจะใช่ เราเป็นคนแก่กะโหลกกะลาในสายตาบางคนแต่เราก็รู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่ ในกะโหลกแม่งมีอะไรเยอะมากกว่าเราอีกด้วยซ้ำ ดุลพินิจของแต่ละคนไม่เหมือนกันจะเอาอะไรเป็นกฎกฎกฎเกณฑ์กลางสำหรับการอยู่ร่วมกันเรามีดุลพินิจว่า หน่วยงานหลายหน่วยงานตอนนี้ ไม่ควรทำงานไม่ควรกินเงินภาษี อันนี้เป็นดุลพินิจของเราเราผิดไหม เราจ่ายภาษีหลายคนก็ออกมาพูดว่าจ่ายเป็นร้อยล้านเหรอทำไมเหรอเราต้องจ่ายสิบล้านเพื่อที่เราจะได้มีดุลพินิจที่ถูกต้องได้ใช่ไหม เราต้องจ่ายเงินเป็นล้านล้านเพื่อที่เราจะได้มีเสียงในการบอกว่าเฮ้ยรัฐบาลคุณทำไม่ถูก เฮ้ยประชาชนคนกองเชียร์คุณเชียร์ไม่ถูกเราถึงจะมีสิทธิ์พูดได้เหรอ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วอ่ะภาษีมันเก็บจากเราทุกกระเบียดเลย เราซื้อผ้าอนามัยมาหนึ่งชิ้นเราจ่ายค่าสำลีเราจ่ายค่าเจลข้างในแถมเรายังต้อง ต้องมีบวกค่าแวตเข้าไปด้วย โดยที่เราไม่ได้มาถามเราก่อนด้วยซ้ำว่าคุณพร้อมจะจ่ายไหม ดุลพินิจเหล่านี้เราจำเป็นจะต้องอยู่ด้วยตลอดเวลาไปใช่ไหม ดุลพินิจที่บอกว่าสุกัญญามึงห้ามพูด มึงพูดแล้วไม่มีประโยชน์ มึงไม่มีความสำคัญพอเราไม่ฟัง คำถามที่มีในใจเราคือ แต่ละคนที่ใช้ดุลพินิจอยู่ตอนนี้ คุณวางตัวตนไว้เหนือคนทั่วไปหรือเปล่า คุณคิดว่ามียศถาบรรดาศักดิ์ ที่สูงส่งกว่าคนธรรมดาที่จ่ายภาษีค่าแวตหรือเปล่า ดุลพินิจเหล่านี้มันทำลายสังคมอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่ดุลพินิจแบบนี้มันทำให้คนในอนาคตไม่อยากอยู่ในประเทศนี้แล้ว หลายคนก็ออกมาพูดกันตอนนี้เป็นกระแสมากเลยว่าก็ออกไปดิ บางคนก็ออกมาพูดว่าไปออกไป เดี๋ยวจะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้พอมีคนไปทวงปุ๊บไม่จ่ายพลิกลิ้น ดุลพินิจในการพูดดุลพินิจในการให้คำมั่นสัญญาดุลพินิจในการแก้ต่างให้ตัวเองมันเป็นดุลพินิจที่เห็นแก่ตัวสุดๆเลยอ่ะ ก่อนพูดทำไมไม่คิดนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปทำไมไม่คิดก่อน ว่ามันจะเกิดผลประโยชน์ผลประโยชน์กับใครและมันเสียผลประโยชน์กับใคร เท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้กฎหมายที่คุณใช้กันตามดุลพินิจทำให้กลุ่มคนที่อยู่ตามปกติเสียผลประโยชน์มากๆ